อืม จริงๆ คลิปนี้อัดก่อนงานหนังสือนะครับ
อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อุ้ยเชี่ยขากล้องกู <laughs> มาถึงก็แป๊กเลย ก็ วันนี้ผมก็จะมา unbox กล่องปริศนาอีกแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าทำไมว่าผมทำไมผมพูดเสียงเบาก็ จริงๆผมดูไลฟ์สด เอ่อของช่อง อ่านแล้วยังเล่านะ ถ้าชื่อผิดขออภัยด้วยนะ ก็ จะบอกว่าผมยังไม่นอนนะตอนนี้ <laughs> คือผมอะดูไลฟ์เพลินมาก คุยกับพี่แกเพลินมากเลยก็ลืมไปว่า เอ้า กูมี unbox นี่หว่า <laughs> เออ กูยังไม่ได้ทำเลย อ่ะ หลายคนสงสัยว่า เอ้า ทำไมไม่นอน ทำไมไม่ unbox วันหลังล่ะ เออ มีเรื่องสารภาพก็คือ หลังจากนี้ก็จะมีบล็อกมหาศาล ไม่ใช่มหาศาลสิ จำนวนหนึ่งอะ หลั่งไหลเข้ามาที่บ้านผมนะ ผมเลยต้อง unbox เจ้ากล่องนี้ก่อนนะ ไอ้ก่อนงานหนังสือนี้ผมก็จัดไปหนักอยู่นะ เงินซื้อหนังสือก็คงจะ แบบว่าไปงานหนังสือก็คงจะใช้น้อยหน่อย เพราะว่าเดือนเมษาก็มันเป็นหน้าเทศกาลอะเนาะ ต้องไปใช้จ่ายในเรื่องการไป ไปข้างนอกอะไรเงี้ย เออ ก็ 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 ก็ถ้าได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละครับ แค่นั้นละ อ่า มาดูของในนี้กันดีกว่า ก็นี่ก็เป็นของ เอ่อ ค่าย phoenix นะ อ่า ผมอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องจำเป็นต้องถ่ายเพราะว่าของค่าย phoenix นี่แหละ เอ็ดนี่ก็เป็นสินค้า pre-order ที่ pre มาร่วมเดือนหนึ่งเลยนะ ตีไปเดือนหนึ่งเลยอะ อ่า มาดูกันซิว่าเขาผมสั่งอะไรมาบ้าง อ่ะ ผมลืมไปว่าในนี้มีของมนๆด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแยกของมนๆนะ อ่ะ เดี๋ยวให้มันไปรีวิวช่องมันละกัน อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมขอทำการแยกของแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย ขอให้แยก ขอให้แยกบับเบิ้ลมาด้วยวะ โอเค อ่า แป๊บหนึ่งนะ อืม มีใบเสร็จด้วย ก็โอเคฮะ ก็หลังจากที่ผมแกะมาแล้วนะ ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ไอมีเซตเคลียร์การ์ดสี่แบบนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้นะ เออ เคลียร์การ์ดที่คนเอามาปล่อยในกลุ่มกันนะ เออ ผมงงเหมือนกันว่า เอ้า ทำไมผมไม่ได้วะ เออ ผมงงแดกเลยนะ นี่ผมแบบหาทั้ง bubble มนมนทั้ง bubble ผมแล้วนะ มัน มันไม่มีว่ะ เออ ถ้า อันนี้ผมต้องแจ้งทาง Phoenix ป่ะอะไรเงี้ย ผมไม่เห็นได้เลย แต่ก็เดี๋ยวผมค่อยแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับ ก็มาดูรีวิวกันก่อนว่าผมได้อะไรมาบ้างนะ ก็เรื่องแรกเลยนะ อ่า เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน อ่า คาเฟ่นี้มีนมฟ้ามาเสิร์ฟนะฮะ เล่มหนึ่งนะ อ่า มีพร้อมโอบินะ โอบิก็คือไอ้ตัวนี้นะ อืม ก็ไหนๆก็เก็บมาแล้วนะ ก็ <laughs> ไหนๆก็เก็บปกพิเศษที่ผมเคยรีวิวแล้วก็ ก็ ก็ เอาเล่มหนึ่งมันซะเลยอะ ก็เป็นเล่มปกตินะ รู้สึกว่าถ้าเป็นล็อตแรกนี้จะแถมโปสการ์ดนะ แต่รู้สึกว่าล็อตนี้จะไม่ได้แล้วนะ เพราะผมก็เพิ่งเข้าวงการ อ่า นี่ก็คือเรื่องอะไรนะ เมื่อนางฟ้า เมื่อห้านางฟ้าต้องอยู่ร่วมชายคากับหนึ่งหนุ่ม แจ่มเกินไปจนเลือกไม่ได้ เอ้ย จนเลือกไม่ถูก อ่า ประมาณนั้นนะ ก็ผลงานของผู้วาด เอ่อ ลุ้นรักตามสายลม บ้านของเสียงหัวใจ อ่า เรื่อง สองเรื่องนี้ผมก็เคยได้ยินมาอยู่นะ อ่า Love Comedy ริมสระ เอ้ย ริมสระอะไร ริมทะเล เออ เอ้า เป็นริมทะเลเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่น่าจะเป็น <laughs> ตัวเหมือน standee เลย โอเค มา เรื่องแรกก็ คาเฟ่นี้นะ อ่า พูดถึงคาเฟ่นี้ผมก็จัดมาอีกเล่มหนึ่งนะ เป็นคาเฟ่นี้เล่มแปดนะ special set นะ ผมไม่ได้จัด complete เพราะว่าแม่ง มันก็ราคาก็สูงอยู่แล้วนะ แถมแบบว่า มันเป็นผ้าแขวนปกเล่มหกนะ แก reuse ซะแบบ ไอ้เหี้ย ผมบอกเลยว่าผมไม่กล้าแขวน <laughs> จริงครับผมไม่กล้าแขวนนะ ผม ผมไม่กล้าใช้ด้วย ผมกลัวมากเลยครับ ไม่ได้กลัวอะไร กลัวคนอื่นมาเห็นนะ แต่ว่าถ้าผมอยู่คนเดียวนี่ผมจัดแล้วเต็มที่นะ ก็ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะเป็นค่ายนี้ราคาหนังสือค่อนข้างสูง ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน Special Set นะ ส่วนปกนอก ปกนอกกับโปสการ์ดนี่ผมขอไม่แกะแล้วกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ประมาณนี้แหละ คือแบบว่า พอเขาเปิดให้ pre เล่มนี้ผมก็ pre เลยนะ แล้วผมก็ไม่ได้ pre เล่มเจ็ดไว้ด้วย อยากจะกด อ่า อะคริลิก standee นะ แต่ว่ามันดันมาขายวันที่ผม pre ไปแล้วเว้ย แบบว่าวันที่ผมแบบ อีกวันหนึ่งหลังจากที่ pre เล่มนี้มันเอามาขายเว้ย คือผม <laughs> ผมต้องตามไปกดในงานแทนแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนเล่มที่เหลือเดี๋ยวค่อยตามแล้วกัน ส่วนจะเก็บ special หรือ complete ก็ค่อยว่ากันเนาะ อ่ะ เรามาถึง แอล ซี ใหม่ของทางค่ายเลยนะ อ่ะ เล่มแรกก็คือ Elden Ring นะ เส้นทางถูกพฤกษาทองนะ อ่า เรื่องนี้ก็ชื่อก็บอกแล้ว Elden Ring นะ ใครเคยได้ยินเกมที่มันแบบ Dark Souls อะไรเงี้ย ก็เนี่ยฮะ Elden Ring นะ ส่วนเนื้อเรื่องเป็นยังไงผมยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อเลยนะ แต่แบบเห็นแบบว่าเป็นการ์ตูนที่ดัดแปลงมาจากเกมนะ คิดว่านะ ผมก็ไม่เคยเล่น Elden Ring ด้วยนะ ไม่เคยดูด้วย รู้แค่ว่าเกมแม่งยากอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยซื้อมาเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าค่าย phoenix จะได้นะ อ่ะ แล้วก็เล่มสุดท้ายที่ผมซื้อมานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกดงานหนังสือนะ แอล ซี ใหม่ของ ค่าย phoenix อีกเล่มหนึ่งนะ ก็คือเรื่องใครจะเป็นแฟนฉันในวันพรุ่งนี้ อ่า มีโอบิด้วยนะ ตีแผ่ชีวิตลูกผู้หญิงที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ ว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะ ก็ เล่มนี้ก็เห็นในกลุ่มเขาบอกว่า แม่งเหมือนแฟนเช่าสาย dark อะไรเงี้ย อ่า แถมที่คั่นหนังสือด้วยนะ สวยสวยสวย แต่ว่าก็ ดูไปดูมาผมยาวก็คล้ายๆจิซึรุนะ อ่า ก็จะมาดูกันว่าเล่มนี้จะเป็นยังไงนะ ก็ อยากอ่านอยากอ่าน <laughs> สาย dark ด้วย แฟนเช่าสายสว่างผมยังไม่ได้อ่านตั้งแต่เล่มสองเลย <laughs> เพราะผมแบบ ยังไม่อยากอ่านตอนนี้อะ มันจะยืดไปไหนไม่รู้นะ ก็ ตอนนี้ผมก็มีปัญหาแค่ว่าของแถมผมยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะ เดี๋ยวให้ดูใบเสร็จแล้วกัน มีเรื่องที่เพื่อนผม แอล ซี มาด้วย นะฮะ ผมต้องได้นะ เซตเคลียร์การ์ดเนี่ย อ่ะ เอาไอ้เหี้ยแม่งไม่ ไม่โฟกัสวะ ฮัลโหล อ่า ถ้าเห็นจางๆก็เซตเคลียร์การ์ดสี่ใบผมยังไม่ได้เลยนะ ซื้อเกิน หนึ่งพัน แล้วด้วย เออ เพราะผมรวมบิลกับมนมนนะ นี่โบเบ๋เลยนะ ที่ผมแบบหามา ไม่มี หรือมันทำหล่นตรงไหนเปล่าไม่รู้นะ โอเคก็ประมาณนี้อะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูอีกที เผื่อเป็นหลักฐานเนี่ย เนี่ยเนี่ย ถ้าเห็นจางๆก็ เซตเคลียร์การ์ด อ่ะ เห็นสักที เซตเคลียร์การ์ดนะ ไม่ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง ก็คงต้องติดต่อเขาไปนะ ก็ใครมีวิธีติดต่อค่ายโพนิกเรื่องของแถมไม่ได้ก็ มาเม้นได้นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะลงหลังวันงานหนังสือนะ อ่า คิดว่าคิดว่า ถ้าลงทันก่อนที่ผมจะไปงานหนังสือก็ ก็เดี๋ยวจะลงให้ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็แทบไม่พูดคำหยาบเลย <laughs> มีบ้างมีบ้างนิดนึง อ่ะ ผมจะพยายามปรับคำพูดแล้วกันเนาะ ให้เป็นช่องที่ สุภาพขึ้นมานิดนึง ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่ติดตามก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ก็ไม่มีปัญหาใครไม่ติดตาม อืม โอเค ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝันดีนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีไหนไม่รู้แล้วนะ ผมจะไปนอนก่อนนะ จะไปนอนที่ทำงานต่อ โอเค บ๊ายบาย อ่ะ มาละดองไว้โคตรหลายที่เลยนะคลิปที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เออ แต่คิดถูกแล้วแหละที่ ที่ผมดองเอาไว้นะ นี่ครับ เพราะว่า นี่ฮะ คาโดคาวะ อมรินทร์นะฮะ เขาได้ส่งของกำนันมาให้ผมนะครับ มาดูซิว่าในซองปริศนานี้จะมีอะไรกัน โอ้ย อย่าพูดเหมือนไอ้เหี้ยมาเนี่ย <laughs> ซองปริศนาว่ะ คราวนี้ อืม แบ่งเป็นจดหมายรับสุดยอดแน่เลย สปอนเซอร์ป่ะเนี่ย <laughs> อือหือ เขาเขาน่าจะทำแบบมิสเตอร์บีนนั่นเนี่ย <laughs> หนา ไม่ใช่หนาดิ แกะยากมาก ไม่ยากเท่าไหร่ อืม ทำแบบมิสเตอร์บีนไหนดูสิ อืม มีอะไร นี่มันคืออะไร อ๋อ น่าจะแกะจาก อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ต้องตรงนี้ อืม ฉีกได้ปะวะ มันเป็นสกอตเทปอะ อ่า ฉีกได้วะ นี่ครับ มันคือ clear card นั่นเองนะ clear card เรื่องอะไรผมก็ไม่ทราบนะ แต่ว่า ผมก็ ผมไม่ได้ไง ผมไม่ได้ ผมต้อง ตาม ตาม ตามทวงนะ อ่า นี่คือแบบ มือหนึ่งเลยนะ อ่า แกะกันว่ามันมีของอะไรบ้างเนี่ย อื้อหือ อืม รอบก่อนนี้แจก werewolf นะ werewolf สาวๆ นี่คราวนี้ werewolf หนุ่มๆหรือไงวะเนี่ย นะฮะ clear card นี้ก็มีเรื่อง อะไรก็ไม่รู้นะ อ่า อย่างน้อยก็เจอผู้หญิงแล้ววะ อ่า เรื่องอะไรวะเนี่ย แต่ละเรื่อง เอ้ย แต่ clear card เขาดูแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย <laughs> อ่า นี่คือ เอ็กซ์ หก นะฮะ รู้แค่นี้แหละ <laughs> ที่เหลือผมไม่รู้เลยนะเนี่ย อุ๊ย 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 เขาแปะ เขาแปะสกอตเทปอ่ะเนี่ย เออ แปะ แปะไว้แหละ ดีละ <laughs> จะเป็นรอย โอ้ย ชิบหายละ <laughs> โอเค โอเค อุ้ย <laughs> ชวบเลย โอเค ผมเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ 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 เอา เอารูป เอารูปผู้หญิงขึ้นดีกว่า อ่า โอเค ก็ จากที่ผมได้ตามของพี่นกนะ พี่นกเขา ก็ แจ้งพี่นกไปประมาณสอง หนึ่งถึงสองที่ผมถึงจะได้ clear card นี้มานะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็ถ้า เขาก็แนะนำว่าให้ถ่ายคลิป ระหว่างเปิดนะ เผื่อจะไม่ได้แบบผมนะ <laughs> จริงๆนี่ผมก็คิดว่าไม่ได้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนแบบว่าแกะ แกะกล่องให้ดูข้างในเลยอะไรเงี้ย ผมตัด ทีเดียวเลย คลิปจะได้สั้นๆอะไรเงี้ย เออ นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ โอเค ก็ แนะนำนะครับว่า
ถ่ายคลิป ไว้ดีกว่าครับ อืม โอเค ก็สำหรับวันนี้ เอ้ย เออ ถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะลงราวๆช่วงสุ่มแจก บูล็อกแล้วแหละ เออ แม่งเร็วเหลือเกิน <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ unbox กล่องพวกนี้ละมั้ง เออ ไม่รู้คลิปหน้าหรือคลิปไหนแหละ วันนี้ก็สวัสดีครับ นี่ไปแบบ เอ็ม วัน
ว่ามันมันคือเพื่อนกันเพื่อนพ่อมึงดิ
เป็นพ่อมึงดิ
มึงแค้นส่วนตัววะเนี่ย พูดเหรอ
อ๋อไม่ได้พูดกูพูดเอง
อ๋อมึงแค้นอะไร
เพื่อนพ่อมึงดูอะดูอะมึงดูแล้วมึงมึงดูแล้วมึงอ่านมึงจะรู้เพื่อนพ่อมึงดิ เรื่องขออนุญาตใช้คำรุนแรงนิดนึงนะได้